สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L 3608 DT นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าแล้วก็ผานหกตาช้างนะคะ สภาพดีนะคะ ลูกค้าราคาไม่แพงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพใกล้ๆกันเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์เป็นสีสันเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยแกะรอยรื้อ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะรถน่าใช้นะคะตัวนี้ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 1,136 ชั่วโมงนะคะ ดูสภาพรอบๆคันค่ะ สีสันเดิมๆนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยถลอกนะคะสำหรับ L3608 DT ยางดีทั้ง 4 เส้น ยางหน้ายางหลังสภาพสวยทั้ง 4 เส้นนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงาน ด้านหลังของรถนะคะ มีเก็บสีมาบ้างนะคะ แล้วก็ซีลล้อซีล PTO นะคะ ทางร้านปรับเปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยลูกค้าเอาไปพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ มาพร้อมผาน 6 นะคะ Heavy Plus นะคะ ตัวนี้ใบเต็มนะคะ สภาพสวยนะคะ แล้วก็ท่านใดสนใจคันนี้ป้ายทะเบียนตค6863 นะคะ เพชรบูรณ์นะคะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลย สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะสำหรับ L3608 DT ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 298,000 บาทเท่านั้นค่ะ 298,000 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ สนใจโทรสอบถามได้เลย 0819136451 นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยนะคะสำหรับ L3608 DT ตัวนี้ค่ะ ราคา 298,000 บาทนะคะ ส่งให้ลูกค้าฟรีเลย ใครสนใจรีบจับจองกันได้เลยนะคะ